สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับสวนเกษตรบ่าวนนท์อีกคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตเรื่องบักเงาะเนาะ เพราะว่าหยังพี่น้อง เพราะว่าไอ้งานผลไม้เนาะ งานผลไม้ของจังหวัดเนี่ยเขาจัดไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 เนาะครับพี่น้อง วันที่ 5 ถึงวันที่ 7 แล้วบัดนี้งานผลไม้ของตะพงเนี่ยสิจัดขึ้นวันที่ 9 โทษที จะจัดขึ้นวันที่ 11 ถึงวันที่ 19 นะครับ จัดขึ้นวันที่ 11 ถึง 19 เดือนพฤษภาคมนี้นะครับ แต่ที่นี่พี่น้อง บักเงาะผมอะมันยังบ่สุกเลย บักเงาะผมยังบ่สุกเลย แต่ใกล้สิสุกเลยเด้พี่น้องนี่ ใกล้แล้วเนี่ยครับ นี่ก็ได้พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งงานผลไม้ที่ขึ้นแล้ว แต่ว่าบักเงาะบ่ทันได้สุกอยู่พี่น้องเนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นบางต้นนะ แต่ว่ามันเริ่มแล้วล่ะพี่น้องเนี่ย มันเริ่มแล้ว มันเริ่มแก่แล้วเนาะ เนี่ยเริ่มแก่แล้วครับ ก็คือ อุ้ย ร่วงก็มี เนี่ยครับ <coughs> เริ่มสิแก่แล้ว แต่ว่าบ่ทันได้สุก มันจั่งใดมันก็บ่ทันอยู่แล้วพี่น้อง มันบ่ทันงานผลไม้อยู่แล้วเนาะ เพราะอีก 2 มื้อหนึ่ง มื้อนี้ก็วันที่ 9 แล้ว จัดที่ 11 ถึง 19 นะครับ ประมาณอาทิตย์กว่าๆ เนาะ ก็เลยพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่ง ส่วนบักเงาะผมจั่งใดมันก็บ่สุก สุกบ่ทันพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย ก็เลยจะมาถ่ายเช้าๆ ถ่ายเช้าๆ ลูกมันจะเห็นลูกเงาะแล้วมันจะสวยนะครับ อันนี้อยู่สวนเกษตรบ่าวนนท์นะครับ อยู่ตะพงเขายายดานะครับ หลังตลาดที่เขาจัดงานพอดีนะครับผม สวนก็อยู่ข้างหลังนี่ล่ะ เนี่ยครับ มันบ่สุกเลย เงาะช่วงนี้ก็ร่วงเนาะ คือเขาสลัดลูกทิ้ง เนี่ยครับ แต่ถ้าช่วงเช้า ถ้าถ่ายช่วงเช้าๆ มันก็จะมองเห็นลูกเงาะ แต่ถ้าสายกว่านี้มันก็จะมองไม่เห็นแล้ว เพราะว่าแดดอะไร เพราะว่าแดดมันส่องนะครับ เนี่ย อย่างนี้มันก็จะเห็นหน่อยนะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องดูนะครับ แต่ว่าอาจจะประมาณปลายเดือนนี้แหละครับ สุก น่าจะสุกเนาะ สุกแต่ก็ยังจะสุกไม่ฉ่ำ ก็อาจจะเป็นประมาณต้นเดือนมิถุนายนนะครับ นี่ครับ ไม่ทัน ไม่ทันครับ เพราะว่ามี มีหลายอย่างนะครับ มีมหรสพครบงานหลายอย่าง แล้วก็มีการประกวดนั่นประกวดนี่นะพร้อมนะครับพี่น้อง อยู่อบต.เพิ่นจัดขึ้นเนาะ เนี่ยอย่างนี้ก็พร้อมที่จะสุกแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่สุกนะ มันเริ่มจะเหลืองแล้วเห็นไหมครับ ผิวก็ออกเหลืองๆแล้ว เนี่ยครับ ผิวก็จะออกเหลืองๆแล้วแต่ยังไม่สุกหรอก สุกไม่ทัน คือสุกไม่ทันงาน แต่ก็สวยครับ สวย เงาะสวยครับ เงาะปีนี้สวยมาก ลูกสวยมาก เนี่ยครับ หล่นตุบตับตุบตับอยู่พี่น้องเอ้ย ส่วนสิฮอดมื้อเก็บจักสิเหลือเท่าใด คือเขาจะสลัดของเขาเองไปตามธรรมชาตินะครับ ถึงจะรดน้ำหรือให้สารอาหารเขาครบแค่ไหนเขาก็จะสลัด นี่ครับ นี่เป็นบางส่วนนะครับ เอามาให้พี่น้องเขาเบิ่ง นี่แหละครับ เอ้ย อันนี้ลูกอะไร ไข่แมงมุมครับพี่น้อง เนี่ยครับ เนี่ยแต่ละต้นยังไม่สุกเลย ทุกสวนนะครับ ค่อนข้างที่จะ สวนอื่นๆก็ยังไม่มีสุกนะครับ แต่ถ้าเป็นรอบแรก รอบแรกนั้นเขาจะสุกไปแล้ว แต่ที่เขาจัดงานช่วงนี้เพราะว่าเขาจัดใส่ทุเรียนนะครับ เพราะทุเรียน แต่ทุเรียนถ้าเป็นทุเรียนชะนีเขาก็จะหมดไปแล้วนะครับ บางส่วนก็ตัดหมดไปแล้ว ก็จะไม่มีหมอนทองบ้างที่ยังไม่ตัดนะครับ แต่ถ้าสวนใหญ่ๆเขาก็ยังไม่ตัดก็เยอะนะครับ ที่ตัดไปแล้วก็มี เพราะว่าทุเรียนมันจะสุกไม่พร้อมกันเนาะ เนี่ยครับ เขาก็เลยรีบจัดงานใส่ 11 ถึง 19 นะครับ งานผลไม้ตลาดตะพงนะครับ โดยจัดที่อบต.ตะพงนะครับ เพราะช่วงนี้ก็จะมีงานโน่นงานนี่กันเยอะแยะเลย แต่ละอบต.แต่ละจังหวัดนะครับ แต่ของจังหวัดระยองนี่ก็คืองานผลไม้จัดไปแล้ว เสร็จไปเมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมา เสร็จไปได้ 2 วันนี้ครับ ก็ราบรื่นไปด้วยดี ในงานก็จะมีอะไรหลากหลายมากมายนะครับ เนี่ย จั่งใดมันก็สุกบ่ทัน พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มันกำลังจะเขียวอะ แต่ว่ามันยังไม่สุก ก็จะเดินดูไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ แต่ละต้นบ่ทันดอกพี่น้อง อันนี้จะย้อนแสงนิดนึง ถ้าเกิดย้อนแสงจะมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่มันเริ่มละ แต่ว่า เริ่มแล้ว แต่ว่ายังไม่สุก อีกประมาณสักเดือนหนึ่ง อีกประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ย คือถ้าลูกไหนเขาเป็นก่อนแล้วก็จะประมาณนี้แหละครับ แต่ยังไม่สุก เงาะสวยครับเงาะสวย เดี๋ยวจะพาไปดูลูกที่เขา แต่ถ้าเขาสุกก็แป๊บเดียวครับ ถ้าเขาสุกก็แป๊บเดียว แดงเรื่อแป๊บเดียว เนี่ยไอ้นี่เขาเป็นก่อนนะเขาเป็นก่อน เนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้เนี่ยแต่ใกล้แล้วแหละ แต่ต้นนี้สี่ต้นนี้น่าจะเก็บได้ก่อนเพื่อนแต่ว่ายังไม่ถึง นี่ครับ ปีนี้ว่าไม่ติดก็ใช้ได้อยู่นะเงาะใช้ได้ครับถือว่าเงาะใช้ได้ นี่ครับอย่างเงี้ย มันก็จะประมาณนี้แหละครับนี่ เนี่ย นี่ก็สวยลูกใหญ่ อันนี้เป็นเงาะโรงเรียนนะครับเงาะโรงเรียนลูกใหญ่ลูกโต เงาะโรงเรียนลูกใหญ่ลูกโตโอ้โหอร่อย เนี่ยครับ สวยๆ เพราะเงาะรุ่นนี้มันจะออกรุ่น ออกสองรุ่นเนาะสองรุ่นรุ่นนี้จะออกทีหลังมันจะออกไม่พร้อมกันนะเพราะว่าเวลาบานเขาก็จะบานไม่พร้อมกันเขาก็จะทยอยกันออกนะครับมันถึงสุกไม่พร้อมกันแต่ก็ดี เราจะได้ทยอยเก็บไปเรื่อยๆ อย่างชุดนี้มันก็จะออกก่อน นะครับชุดต้นนี้มันจะออกก่อนพอออกก่อนเขาก็จะทยอยสุกเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็อีกประมาณสักเดือนหนึ่งแหละครับ กว่าจะได้เก็บก็ถึงบอกมันเก็บไม่พร้อมกัน ถ้าเงาะออกไม่พร้อมกันแล้วมันก็เวลาเก็บมันก็จะลำบาก ลำบากคนเก็บ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันออกพร้อมกันหมดอ่ะ มันก็ดึงพรวดดึงพรวดเลยนะครับ แต่ทีนี้ปัญหา คือมันออกไม่พร้อมกัน นี่อย่างเงี้ยก็เป็นพวงสวยอันนี้ก็6-7ลูก ครับเป็นพวงสวยลูกสวย อ้าวสองลูกนี้สุกก่อนแล้วกินเลย เนี่ยสุกอย่างนี้มันก็อร่อยเนาะ กินเลยสุกแล้วกินเลย <laughs> เงาะยังไม่สุกแต่งานจัดไปแล้ว เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆกัน ที่สวนนี้จะมีแต่เงาะนะครับ ส่วนทุเรียนก็อย่างที่เห็นทุเรียนยังไม่โต เนี่ยครับ แต่ว่าไม่โตก็โตแล้วแหละ เพราะนี่มัน3ปี ครบ3ปีแล้ว 3ปีพอดีเป๊ะเลยนะครับ เพราะทำปลูกเดือนพฤษภา 3ปีพอดีเป๊ะเลย 3ปีแล้ว ทุเรียน3ปี เนี่ยครับ นี่ก็จะเยอะหน่อย ดกครับเงาะปีนี้ดกดกดกมาก เนี่ยครับ เนี่ยครับ สายกว่านี้จะถ่ายไม่ได้แล้ว เพราะแดดเขาจะส่อง พอแดดส่องก็จะมองไม่เห็น เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าสายกว่านี้ถ้าถ่ายไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าแสงแดดมันออกนะครับ มันจะมองไม่เห็นลูก เนี่ย แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะเห็นระหว่างใบกับลูกมันจะต่างกันมาก สีมันจะเขียวคนละอย่าง เบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งอยู่ใต้ฮ่มดู เนี่ย เฉพาะกิ่งนี้ก็ได้โลแล้วนะครับ ดูสิครับเนี่ย อันนี้ไม่มีใบนะ มีแต่ดอก มีแต่ลูก เห็นไหมครับ มีแต่ลูก เนี่ยครับ มีแต่ลูกเลย งามบ่พี่น้อง มาเด้อ ไผอยากได้ ไผอยากกินบักเงาะ อยู่สวนเกษตรบ่าวนนท์แหละครับ อิ่มละ200 <laughs> เนี่ยครับ ก็เยอะครับ บางทีเขาชาวสวนเขาก็ไม่อยากให้ติดเยอะหรอกครับ เพราะอะไร เพราะมันจะแย่งน้ำเลี้ยงกัน พอติดเยอะแล้วลูกมันจะไม่โต เนี่ย อย่างเงี้ยเขาสัก 7-8 ลูกเขาก็พอแล้ว แต่ว่านี่เขาติดเยอะเกิน พอติดเยอะมันก็ได้ครับ แต่ว่าลูกเขาจะไม่โต บางส่วนเขาจะเอาออกนะครับ เขาจะริดออก เขาจะไม่ให้มีเยอะ แต่ที่สวนนี้ก็ปล่อยเขาไปเลย เขาอยากติดเท่าไหร่เขาก็ติดไป เดี๋ยวเขาก็สลัดของเขาเอง สลัดตอนนี้ยังไม่เสียดายเท่ากับสลัดที่เขาตอนโตแล้วนะครับ พอเขาโตแล้วก็จะสลัดแล้วโอ้โห น่าเสียดายมาก นี่แหละครับ ชีวิตชาวสวนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เชิญชวนเด้อพี่น้อง เชิญชวนมาเที่ยวงานเกษตร งานผลไม้ตลาดตะพงนะครับ วันที่ 11 ถึงวันที่ 19 นะครับ 11 ถึง 19 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2566 นะครับ เที่ยวงานมีของกินมากมายเลยนะครับ ของกินมากมายเลย ทั้งทุเรียนของราคาถูกๆ ทั้งนั้นละครับ ทุเรียน เงาะ มังคุด ละมุด ลำไยนะครับ มีครบ สะตอก็มีนะครับ ยังไงก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกๆ ภาคพื้นที่ทุกๆ ทั่วประเทศนะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมานะครับ แล้วก็ยังมาเที่ยวทะเลด้วยนะครับผม ก็ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ เชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวงานตลาดตะพงกะ ฝากพี่ฝากน้องไว้นำแน่เนาะครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับสวนเกษตรบ่าวนนท์ด้วยนะครับ เจอกันวันที่ 11 ถึงวันที่ 19 ครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ